วันนี้ตื่นมาในสภาพที่ไม่คุ้นเคย เพราะเราอยู่ที่บ้านพักบนเกาะจินเจอร์เนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube นะครับผมวันนี้เข้าสู่ Stardew Valley Part สามสิบหก กันแล้ว เย้ วันนี้เกิดอาการกระตุกอย่างมากถึงมากที่สุด แต่ยังเห็นนะว่ามีจดหมายเข้า วันนี้กัดส่งแพนเค้กข้ามเกาะมาให้เลย หนึ่ง ชิ้น และผมก็เดินทางกลับมายังหมู่บ้านเพลิแกนเพื่อใช้ชีวิตประจำวัน มารับ quest ประจำสัปดาห์นี้ วันนี้มี quest ไข่จากกัสและไม้ของโรบินอีกแล้ว ผมเปลี่ยนมาเล่นไข่บ้างดีกว่าครั้งที่แล้วเราเลือกไม้ไปแล้วเนาะ วันนี้มี cutscene ของลีนัส ลีนัสกำลังเก็บเบอร์รี่จากพุ่มไม้ชิวๆ และเหมือนเขากำลังเดินไปบ้านของโรบิน แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โรบินเดินออกจากบ้านมาพอดี และเราก็ออกมาด้วยนะครับ แปลกมากนะเนี่ย cutscene ที่เราออกมาจากบ้านเนี่ย โอ้นั่นลีนัส ใช่แล้ว และโรบินก็เหมือนคิดอะไรบางอย่างอยู่ คุณหิวหรือเปล่า ฉันสามารถทำมื้อกลางวันให้คุณได้นะ พอมีสตูแครอทเหลืออยู่น่ะ คุณมีน้ำใจมาก แต่ไม่ละ ขอบคุณมากนะ ในการหาอาหารแต่ละวัน ฉันโชคดีมากแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอา หรือว่าชอบหากินเองเหรอ ฮ่า ก็ได้ ดูจากคำพูดเหมือนจะไม่สบายใจเท่าไหร่ อาเซรุ คุณดูเหมือนมีอะไรจะพูดหรือเปล่า อ่ะ ผมเหรอ ไม่นะ แต่ว่ามันกลับมีตัวเลือกขึ้นมาสองตัวระหว่าง ฉันยินดีมากกับการที่ลีนัสทำดี กับฉันอยากเชิญลีนัสไปอยู่ที่ฟาร์มของฉัน เดี๋ยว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 อันหลังนี่มันจะดีเหรอ ปกติเราก็ไม่มีพื้นที่เลยอยู่แล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่าสองตัวเลือกเนี่ยทำผมชั่งใจในข้อหลังมาก คือถ้าเราเชิญจริงๆ มันจะเปลี่ยนทิศทางของลีนัสสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็อยากเห็นนะ งั้นผมลองเชิญลีนัสไปอยู่ด้วยก็ได้มั้ง ซึ่งโรบินก็ร้องวู้ และลีนัสก็ตกใจเอาซะมากเลยนะฮะ นั่นไง ฉันดีใจมากๆเลยนะ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม ฉันสามารถสร้างบ้านให้ลีนัสได้นะ ช่างไม้ประจำเมือง มือไม้สั่นไปหมดแล้ว ลีนัส ในที่สุดคุณก็จะได้ใช้น้ำร้อน จะได้มีบ้านอยู่อาศัยแล้วล่ะนะ คุณคิดว่ายังไง ซึ่งอยู่ดีๆเพลงก็เปลี่ยนไปเฉยเลยนะครับ เออ ไม่ล่ะ ขอบคุณ เอ้า ทำไมอ่ะ เหมือนลีนัสไม่อยากได้อะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย โรบินถึงกับเซไปชนประตูบ้านเลยนะฮะ เราก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย ทำไมกันอ่ะ ขอบคุณในความเมตตาของคุณจริงๆ แต่ฉันเคยบอกมาก่อนแล้ว ว่าฉันจะเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ อ๋อ มันคือเจตจำนงของลีนัสสินะ ฉันชอบอยู่คนเดียวมาตลอด ฉันชอบความเงียบสงบ การขยับไปตามจังหวะของธรรมชาติ มันเป็นชีวิตที่ฉันพอใจ ฉันไม่เคยอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้เลย อืม และเหมือนเดิม โรบินก็ยังไม่หายตกใจนะครับ ฉันคิดว่าฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลย อ่าผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ชีวิตของเราปัจจุบันมันก็ดูดีแล้วอะเนาะ อาเซรุ ฉันรักมิตรภาพของเราเป็นอย่างมากเลยล่ะนะ และฉันก็รู้ว่าคุณเองก็เหมือนกัน อืม แน่นอน มิตรภาพของเราจะไม่หายไปไหน แต่คุณไม่จำเป็นต้องพยายามที่จะช่วยฉันหรอกนะ ฉันรู้ดีว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไง โอเคไหม อืม ถ้าลีนัสต้องการแบบนั้นผมก็โอเค และลีนัสก็กำลังจะเดินจากไป คุณได้กลิ่นนั่นไหม กลิ่นหอมหวานของผลเบอร์รี่สุก และทันทีที่เขาพูดจบ เขาก็วิ่งหายไปในทันที และ cutscene ก็จบลง วันนี้ผมกะจะมาลงถ้ำแม่มดเล่นๆ แต่ว่าตรงที่ผมไปกดมันเป็นสูตรสร้างกระท่อมจูนิโม่นี่สิ เดี๋ยวนะ จูนิโม่จะเก็บเกี่ยวพืชผลรอบๆกระท่อมให้คุณ ราคา สองหมื่น หิน สองร้อย starfruit เก้าผลและเส้นใยหนึ่งร้อยอัน คำถามเดียวคือ ผมจะสร้างไหนก่อนแล้วเนี่ย วันนี้มี cutscene ที่บ้านน้ามานีครับผม เชน นู่นนอนตายคากองขวดแล้วนั่น และน้ามานีก็เดินเข้าไปดูสภาพศพ <laughs> ไม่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 ยังไม่ตายนะครับผม โธ่ที่รัก มานีอุทานออกมาเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เดินเข้ามาในห้องเพื่อดูสภาพศพอีกคนนึง อาเซรุ รบกวนคุณช่วยอะไรหน่อยได้ไหม เขาดูไม่มีสติเอาซะเลย เอาจริงดิ แล้วผมก็เลยเดินไปหาเชนเพื่อดูสภาพ บรึแล้วเราก็เอาบรดน้ำมาราดน้ำใส่เขาเลยนะครับผม โอ้ย แบบนี้ตื่นแน่นอนนะครับ เชน นี่เธอเป็นอะไรไปเนี่ย เธอจะทำแค่นอนเล่นในห้องและซดเบียร์แบบนี้ไม่ได้นะ และเหมือนเชนจะหงุดหงิดพอสมควรเหมือนกันนะครับ หลังจากที่น้ามานีพูดแบบนี้เนี่ย คุณไม่เข้าใจหรอก เออ ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ แล้วน้ามานีก็เปิดว่าแบบฉันแค่กังวลนะ และแจ็คก็เดินเข้ามานะครับผม เธอมีแผนอะไรกันแน่ ไม่เคยคิดถึงอนาคตบ้างเลยเหรอ คือเดี๋ยวนะ น้ามานีเป็นแฟนกับเชนหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม อนาคตงั้นเหรอ หวังว่าผมจะอยู่ได้ไม่นานพอที่จะต้องการแผนหรอกนะ เดี๋ยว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  ความหมายคือหวังจะตายไวเหรอเชน และทันทีที่แจ๊สได้ยินก็เข้าใจไม่ต่างกับผม และวิ่งร้องไห้หนีไปเลย อย่างน้อยเสียงร้องไห้นั่นน่าจะเพียงพอให้เชนตาตื่นบ้างแหละ เพราะเขาก็พูดขอโทษอยู่นะ แต่ที่แน่ๆคือ cutscene จบแบบนี้เลยนะครับผม วันนี้เปิดมาได้สวยกับเลขเงิน สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ตอนนี้ผมอยากได้เงินสักครึ่งล้านไปสร้างเมืองจังเลยนะ ต้องทำไงดีเนี่ยวันนี้มาที่เกาะจินเจอร์ มีนกแก้วที่สร้างร้านค้าให้ได้ อยากรู้จังเลยว่าขายอะไร งั้นสร้างเลยก็แล้วกัน เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะน้องนกฟ้าเหรอ น่ารักจุง ซึ่งเอาจริงของขายไม่ค่อยมี มีแต่ของแลกเปลี่ยนแฮะ ซึ่งในร้านมีของที่ผมอยากได้ก็คือต้นกล้วยนะครับ มันสามารถใช้แลกโบนัสได้ ซึ่งราคาคือ dragon tooth ห้าอัน เดี๋ยวเราไปหากันนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นมาเก็บวอลนัทต่อเนื่องกันก่อน เริ่มจากพื้นทรายแปลกๆตรงนี้นะฮะ มีอยู่หนึ่งลูก ในถ้ำทางด้านซ้ายมือของพื้นลาวาทางเข้านะครับผมจะมีทางเชื่อมออกกับประตู ซึ่งทางออกนะครับผมจะมีวอลนัทรออยู่ถึงสองลูกด้วยกัน แล้วเมื่อกลับมาในถ้ำผมให้นกแก้วสร้างสะพานให้ หลังจากนั้นผมก็ลงถ้ำหาเขี้ยวมังกรยาวๆ วันนี้เจอบันทึกการเดินทางสองใบ ใบแรก การเสริมพลังให้อาวุธ ลูกเล่นแพรวๆทำให้ออกท่าพิเศษบ่อยขึ้น นักฆ่าแมลงทำความเสียหายต่อแมลงเพิ่มขึ้น จอมดูดเลือด มีโอกาสดูดเลือดจาก monster นักรบครูเสดทำความเสียหายต่อ monster เหล่า undead เพิ่มขึ้น นักทำฟาง เมื่อตัด wheat จะได้ไฟเบอร์มากขึ้น และมีโอกาสได้ฟางเพิ่มด้วย ต่อมาการเสริมพลังให้เครื่องมือ ทรงพลังทำความเสียหายต่อหิน ต้นไม้และอื่นๆมากขึ้น เหวี่ยงไกล เพิ่มระยะการเหวี่ยงเบ็ดได้ไกลขึ้น นักใส่ไม้ มีโอกาสได้ไม้มากขึ้นตอนตัด โอ้โห มีสามหน้าเลยเหรอตอนนี้ ก้นไรอย่าง บัวรดน้ำจะไม่มีวันหมด ของสองเท่า ขุดดินได้มากขึ้น นักโบราณคดี มีโอกาสเจอวัตถุโบราณกับกระดูกได้มากขึ้น ไม่กินแรง ไม่เสียพลังงานในการใช้ และฉับไวใช้เครื่องมือได้ไวขึ้น เดี๋ยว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 มีสีหน้าเลยเหรอตอนนี้ ติดเบ็ดทุกตัว เมื่อปลางับเบ็ด เบ็ดจะกระตุกอัตโนมัติ และทะนุถนอม เหยื่อและเบ็ดมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ถูกใช้และหมดไป เสริมพลังมีเยอะมากเลยนะเนี่ย และบันทึกการเดินทางอีกหนึ่งใบนะครับผม วันนั้นฝนสาดกระหน่ำ และสายตาฉันได้พบกับอีสติงผู้งดงามณโขดหินเดียวดาย ตำนานทั้งหลายที่ฉันได้ฟัง ต่างเล่าถึงนางเงือกผู้ถูกกำเนิดใต้สมุทร จะขับขานเพลงไซเรน ทว่าเธอหาได้เอื้อนเอ่ยสักคำไม่ เช้าวันต่อมาฉันสังเกตเห็นก้อนกรวดเรียงตัวบนหาดชายที่ประดับด้วยฟองคลื่น ใช่ ก้อนกรวดพวกนั้นใหญ่พอๆกับหนึ่งและใหญ่พอๆกับห้า ทว่ากะลาสีจอมกวนใจโหยหวน เป็นทำนองได้ถูกควร เธออาจเผยสมบัติของนางนวลดำก็เป็นได้ ใบนี้เหมือนพูดถึงเรื่องนางเงือกกับสมบัติแฮะ มันคืออะไรกันแน่นะ วันนี้มาถึงปากปล่องภูเขาไฟ ผมลองสูตรการตีใหม่ๆ ด้วยการใช้เพชรตีใส่ดาบเฉยเลยนะคะ สถานะใหม่เป็นหลอมรวมแบบสุ่มสถานะ ซึ่งสถานะที่ได้คือป้องกันบวกหนึ่งไปเลย แม้จะอยู่บนเกาะผมก็ไม่ทำให้ถังขายของว่างเปล่าในวันนี้นะครับ ผมใส่สลามไปนิดนึง ได้เงินมา หนึ่งร้อยห้าบาท เช้าวันพุธผมไปศึกษาศาสตร์แห่งวิกิเพื่อดูตำแหน่งของวอลนัททั้งหมดแล้ว จุดแรกคือตรงซากเรือ วอลนัทจะอยู่ด้านในเรือครับผม จุดต่อมาต้องเตรียมของก่อน ให้เราทำพื้นอะไรมาก็ได้ครับ อย่างของผมผมทำเป็นพื้นหินสามอัน เพราะเราจะเอามาอุดรูหนอนตรงนี้ ก็แค่ให้วางปิดสามรู ไม่จะเหลือหนึ่งรู ก็ค่อยจัดการมันก็เพียงพอ ต่อมาคือจุดที่เป็นรูบนทรายที่เปียกน้ำสี่รูนะฮะ วอลนัทจะอยู่ตรงกลางเลย ต่อมาเป็นบริเวณด้านบนของบ้านยายเบอร์ดี้นะครับ ให้ดูพื้นแห้งที่อยู่ซ้ายสุด มันจะอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ และเมื่อเราเก็บเกี่ยวพืชผัก เราจะมีโอกาสได้วอลนัทสูงสุดห้าลูกเลยนะครับ วันนี้งานหลักมีแค่นี้ครับผม ผมทำเงินได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท แค่นี้จริงๆครับผม หลังจากนี้ก็แค่นี้ด้วยนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าในสัปดาห์นี้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรมาก วันนี้ผมไม่มีอะไรทำนอกจากการซ้อมเป็นซานต้าย้อนหลัง เพราะผมเอาของขวัญไปให้ชาวเมือง บอกเลยว่าสัปดาห์หน้าผมจะเริ่มให้ของที่แต่ละคนรัก เพราะเกมเรามาจนถึงเกือบปลายทางแล้ว ถึงวันนี้จะเป็นซานต้า แต่ผมก็อยากได้เงิน ได้เงินมาเก็บไว้อีก หนึ่งหมื่น กว่าบาท วันศุกร์ผมกลับมายังเกาะจินเจอของผม และได้มาเก็บเกี่ยวผักขม ก็ได้วอลนัทมาอีกสองลูกจนครบ และผมมาติดต่อทำระบบขนส่ง ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นการกระทำที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในเกมนี้เลยนะครับ เพราะหลังจากนี้ในการหาวอลนัทที่เหลือจะต้องทำภารกิจที่ยากมาก หรือมันอยู่ในที่ที่ยังไม่เปิดอีกด้วย ซึ่งผมควรไปเปิดที่อื่นก่อน แต่ก็ช่างนะ เพราะว่าเราเปิดไปแล้วก็เปิดไปนะครับ วันนี้ยังมาหาเขี้ยวมังกรและ Cinder Shard เหมือนเดิม ไม่รู้จะหาได้ขนาดไหนด้วย และวันนี้มีบันทึกการเดินทางใบหนึ่งเป็นกากบาทหน้าถ้ำในจุดที่ผมชอบสงสัยและไปทุบบ่อยๆ หรือมันต้องเห็นใบนี้ก่อนนะ ผมเลยออกมาทุบในตำแหน่งเดิมที่เคยขุดไป ปรากฏว่าครั้งนี้เจอจริงๆครับผม อ๋อ มันต้องหาบันทึกก่อนนี่เอง และผมก็ได้เขี้ยวมังกรมาเจ็ดอัน เลยใช้ห้าอันแลกต้นกล้วยเลย หลังจากนั้นผมก็เอาไอ้ต้นกล้วยนั้นอะไปลงดินในฟาร์มเลยทีเดียว วันนี้ทำยอดขายได้ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบหก บาท นี่ผมพูดเหมือนตัวเองเป็นพนักงานขายหาลูกค้าเลยนะเนี่ย วันนี้มีจดหมายส่งข้ามจังหวัดจากเลวิส แนบเงินมา ห้าร้อย บาทจากกองทุนการเกษตร อืม ขอบคุณเลยมากครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะขายคือ cinder shard หนึ่งร้อย อันสำหรับรองเท้าสุดหรูหราของผม นั่นทำให้ผมต้องไปลงถ้ำก่อนในวันนี้ เมื่อมาถึงชั้นที่ห้า ผมได้ cinder shard มาเกินหนึ่งร้อยอัน ก็นำไปซื้อและเอารองเท้ามาเปลี่ยนเลย วันนี้ก่อนไปร่วมเทศกาลผมเอาฟอสซิลค้างคาวมาให้ศาสตราจารย์หอยทาก และเนื่องจากมันเป็นชุดชิ้นเดียวทำให้ผมได้วาระทองคำมาหนึ่งอันด้วย วันนี้เทศกาลผีสิงสุดหลอนกลับมาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้น นอกจากไปคุยกับชาวบ้านแต่ละคน จนกระทั่งเมื่อผมเดินหลงอยู่ในเขาวงกตซะนาน เออความจริงก็ไม่นานหรอกนะ แต่พอดีผมเดินมาเจอหีบที่ปลายทางครับ ซึ่งมันมีตั๋วรางวัลเป็นรางวัลอยู่ด้วยนะครับ เอ๊ะ มีของตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ใช้ทางลับกลับบ้านเลยนะฮะ คืนนี้ผมแวะมาที่กิลด์นักผจญภัย เพื่อมาดูประวัติเล็กน้อย ตอนนี้เราเหลือการล่า monster วิญญาณทมิฬ สี่สิบเอ็ด ตัว ภูตฝุ่นผง ห้าสิบแปด ตัว เปเปอร์เล็ก สิบสาม ตัว และภูตแมกมา สิบสาม ตัว และเรามีรางวัลที่ยังไม่รับสองอย่าง นั่นคือแหวนนาปาล์มที่ถ้าฆ่า monster ได้จะระเบิดด้วย และแหวนควบคุมสลามที่จะไม่รับ damage monster สลามด้วย โอ้ ดีทั้งสองชิ้นเลยนะเนี่ย และวันนี้ขายของได้ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาท เอาละแป๊บเดียวก็สามสัปดาห์แล้วนะครับผม เช้าอาทิตย์ผมเดินมาค้นหาของในกล่องที่รกรุงรัง เพื่อเอาอัญมณีที่เอมิลี่ชอบไปให้นะครับ แล้วก็แอบหวานนิดนึงนะ โอเค เช้าวันนี้มีจดหมายมาครับผม เชนให้อาหารเปปเปอร์ป๊อปเปอร์มาหนึ่งจาน วันนี้เอาหินที่ได้มาทุบให้คลินจัดการ ซึ่งหลังจากการดำเนินการทุบทั้งหมด ผมได้กำไรมากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อืมทำไมมันน้อยแปลกๆอะเนี่ย และวันนี้หลังจากที่ผมเก็บฟาร์มทั้งหมดมาขายเพราะเป็นวันสุดท้ายของฤดู ผมได้เงินมา สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหก บาท เอาละในครั้งหน้าเราอาจจะเร็วกว่านี้เพราะไม่ได้ปลูกพืชอีกแล้ว ทุกอย่างน่าจะเล่นเร็วจบเร็วนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากความยาวเต็มกว่า สาม ชั่วโมง หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากชมคลิปเต็มนี้ สามารถรับชมได้ที่ตัวไอมุมขวาหน้าจอด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการติดตามและกำลังใจช่องจิตใจที่ไม่ว่าโลก IAR ในการทำคลิปและเล่นเกมถัดๆไปกันด้วยนะครับผม เอาละครั้งหน้าเตรียมตัวหนาวกันได้แล้ว และถึงเวลากล่าวคำว่า to be continue.